เป็นบ้านผู้ใดหลัง
อ๋อบ้านไอ้น้องเบียร์
น้องสิตกอยู่
บ้านแม่หอม
บ่ ครับร้านเปิดใหม่ในหมู่บ้านอีกแล้วครับผมร้านเจ๊นางนะคนคนตำส้มตำเลย
เออ แซ่บบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ
แต่ ครับผม
เอี่ยมันสิไปจองน้ำแข็งใสเพิ่นน่ะ
โอ้ ขายจังไดครับนี่ตำหุ่งเนี่ย
จ้าก็มันลงมาเฮ็ดเถอะคือบอกมันไว้ถึงหั่นน่ะ
ตำปลาสี่สิบตำปูปลาร้าสามสิบ
อืมแต่แต่ว่าที่เด็ดผมครับผมที่เด็ดผม
ตำทะเลแปดสิบ อะไร
หม้อก๋วยเตี๋ยวคุณนะ
ก๋วยเตี๋ยว
เออ มากินก๋วยเตี๋ยวครับมันโอ้บรรยากาศดีเลยนี่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ อืม
นี่ครับ
มีของหวานพร้อมเด้อ
ข้างวัดวะนี่ครับผม ใกล้ๆ เกิดโดนยังครับนี่เทคมือแล้ว
แต่อย่าง
เดือนหนึงเหรอมั้ง
เดี๋ยวนึงแล้วอ๋อรู้
เอาอย่างน้ำเพิ่น
เอาเดือนหนึง ยางอยู่ได้นั่นล่ะ
นี่ที่เด็ดใส่หลายคนให้มากินดีเด้ ครับผม นั่นแหละ
แซ่บอีหลี
สองบวงเลยครับผม
ของแท้
คนเห็นใส่สูตรหลายเขาเจ้าสิมากินเลย
เขาบ่ใส่หลายเขาเจ้าบ่กินจ้ะ
<laughs> แม่น อันนี้ตำยัง
อันนี้ตำป่าครับ
ตำปลานะครับ
เบิ่งแน่ลูกมึงอ่ะตัวพากันเทน้ำใส่น้ำมัน บอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ตาล
ทูนั่นล่ะแกะออกคือแกะออกเฮ็ดหยัง
โอ้อีนี่ก็จักอีหยัง
บอกว่าอย่าแกะออกให้มันให้มัน ไล่ขากูเหี่ยวสวงให้มันแล้ว
น้ำตาลทราย
อืมถึงปิดถึงทรายเลยตัวนี้
อีบอก
แต่ใส่ไม่เยอะหรอก
เฮ็ดหน้าเออเลยใส่กูด่าหัวเอาเด้
ครับผม แซ่บครับแต่สูตรนี้ต้องแท่งเครื่องสิ
อือหือ
อืมเดี๋ยวมาชิมมื้อหน้า
กระเทียมดอง
แต่มื้อนี้ต้องก๋วยเตี๋ยวก่อน
อืม
กระเทียมดองด้วย
อันนี้แซ่บ
เป็นหาสิบเนาะ
คร
แต่บ่มีตอันเด้
บ
ป้าแล้วมันมันซื้อของกูนั้นก็สิบบาท ก็ไม่กูแปดสิบเลย ไม่อีกสิบบาท
บ้า มาหกสิบปอกไปซื้อหน่อย
ไม่อีกสิบบาทเลย มันซื้อตามมา โอ้ มันไปกันเหรอยัง โอ้กูอีกสิบบาทแล้วนะ
โอ้ยซื้อยังซื้อเลยสิบบาท
บอกูจะไปตื้อซื้อยาสีฟันอยู่
ขูดเอาบ่นี่
ใช่แล้วขูดแต่ว่าเออเฮ็ดตอนน้อยๆไหม
อืม
ยังมาหาเรื่อง
นี่แหละแซ่บกรุบกรุบดี
เอาน้ำแข็งใส่ให้กูเลยสั่นของกูนะ
เก้าบาทเป็นได้
โอ้บ่ธรรมดาเลยครับนี่ฝีมือได้ครับ
น้ำปั่นน่ะน้ำปั่นแก้วละจักบาทจ้ะ น้ำปั่น บาท
มีสีสันงามพร้อมนะครับแซ่บแน่นอน
ก็ เด็กยกเงิน
แซ่บ
เบิ่งสี
ซื้อ
แน่นอน
น้ำแล้วเออ
ก็ซื้อเราขอบคุณไม่พอตัวเองเนาะเออ
อืม
แซ่บแน่นอน
เอาไปไปซื้อก็ได้
ผักลวก
มึงบอกดูเนาะ
ใช่ผักลวกหมูยอ
โหดแล้ว
เขาบ่ใส่หอยไงหอยมันหายาก
แม่นครับ
บอกกูเฮงรายจ่ายหลาย
ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วส่วนมากผมก็บ่ค่อยกินดอกเคี่ยวออกแล้วหอยมันแข็งไหม
นี่เฮงเด็ดโจ๊ก
อืมแม่น
โจ๊กอยู่ไส
เออ
เพิ่นมาเพิ่นโจ๊ก
ไม่ได้
เงินขายเขาเครื่องเราหมดแล้ว
เสียยังไง
เขามันซื้อได้สิ
มึงอย่าเฮ็ดลูกกูเลยบอกนี่
นี่ครับเรียบร้อยตำป่าสี่สิบบาท
สี่สิบบาทครบบ่เริ่ม
อืมเยอะครับบอกเลย
โอ้สิบเอ็ดบาท
ดอกนี้ได้ไหม
ร้านพี่นางนะครับผมมาชิมได้ครับผมเดี๋ยวรอเบิ่ง
จังไดจักบาทแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวประเทศนี้เดี๋ยวมาจีบสาวยังไงก่อน
ไอ้บักโตดเอาไปขายสิบสองสอง ได้เงินไปพันสองพันสอง
อยากอาย
ลูกค้าน้ำปั่นเด้อนั่นเด้อ
อยากอายอิหยัง ไม่ขาน้ำปั้นบ่นี่
แม่นลืมน้ำปั่น
อยากอายอยากอาย
เอาปั้นน้ำทุกกินนะครับไป
น้ำยังเหรอ
มีซ่าอยู่บ่
เอาน้ำเมาหรือเอาน้ำบ่เมา
เอาน้ำมันๆ
น้ำบนบ้านเรามีแต่น้ำบ่เมา
เออ หวานๆด้วยหวานคือคนแหละ
อืม
ลายเต็มหลังเลยครับข้างหลังโซ่นะ
โอ้ย
<laughs> หยอกเล็กน้อยครับผมใส่น้ำไปยังแน่สันนี่ เพียบเลยตอนนี้
น้ำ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 โซดา
บ่
เอาน้ำโซดา
น้ำโซดาโอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้แม่ มาส้มก่อนแท็กใส่ถุงเราจะหูว่าหลายบ่หลายเลยครับ
เอาน้ำแข็งใสเงิน
มันได้หลายมันได้ใส่หลายอย่างดิ
หมูยอกับเพียบเลยตัวนี้
ใส่หมูยอ
อืม
ไอ้สิบบาท
มะเขือ
เอ้ากูพูดแล้วว่ากูสิกินกูสิซื้อไอศกรีมละมึง
มีสิบมีซาว
กระยาเขาบ่ขาย
ได้เอา
มีสิบกับมีซาวเอาแบบไหน
เอาเอาอันละสิบสองถ้วยเลย
อืม กูกินน้ำแข็งใสไหมกิน
ลายเฮีย
กูว่ามึงไปซื้อไอศ
เยอะครับผม
ยา ไม่เห็นไม่เห็นเลย
ปอบเหมือนใจไปไหนเนี่ย แรงเลย
อยากอายเฮ้
โสดอยู่บ่ครับนี่
จะเลือกใบซะด้วยเปลี่ยนเอา
โสด
โสด
บ่เงินใบนี้
โสดเสมอ
อืม
มันเดือด
สดเสมอได้ว่ามันสดเสมอ
เอามาใบหนึง
ใบใดก็คือกันล่ะบ่บ่ จังไดมันก็ได้ใส่อยู่กูบ่กล้ากินบ่เก็บกล้าเก็บไว้ไปยี่สิบปีเลย
เออหาร้อยกูไว้ซื้อนี่ลูกกูนี่
บ่บ่กูบ่ได้ซื้อ
ไม่ขาดแต่งตัวเรียบร้อยพอเลย
ว่าแม่น
ย่านดำ
<laughs> ย่านดำบ่
ได้บอกว่าไปแล้วคือไปรถกูได้แล้วเอามาเส้นไปหาร้อยมา
บ่เอามาแม่หรอก
เฮ็ดหน้าปั้นบ่เนี่ย
อืมเคยน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส
เดี๋ยวพอดีมื้ออื่นกูสิไปซื้อ
ถ้วยจักบาทน้ำแข็งใส
มีสิบบาทกับยี่สิบบาท
หมกน้อย
ยี่สิบบาทก็จะเป็นใส่แก้ว
ลงดักได้แล้วหรอบ่นั่น
บ่ ของซื้อละสันให้จักถ้วยนะจังเฮ็ดตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวจังเฮ็ดให้ก็ได้
ด่าจะสิไปหอดเฮียนพอดี
เบิ่งหมอหนึ่งเดือน ยังขาวๆอยู่ตัวนี้
บอก บอกไปออกมาใหม่ได้
บ่นี่หมอซื้อใหม่พร้อม ได้สูตรมาใช่ครับ
สูตรสูตรสูตรของกระต่ายเขาเฮ็ดเอง เขาเคยขายว่าสั่น
อืม
กลับไปชิมเนาะไปชิมร้านนั้นร้านนี้ก่อน
อืม เก่งแล้วเฮ็ดเองได้ ชมหมอครับผม
อันนี้เป็น
โอ้น้ำข้นๆเลยตัวนี้นะ
น้ำโครงไก่
แล้วใส่ไก่เฮ็ดบ่ก๋วยเตี๋ยวไก่บ่
ใช่นี่ไงเราต้มเสร็จเราต้มในนี้แล้วก็เอามาไว้เก็บไว้ในนี้
อืม ครับผม
มันเป็นโครงไก่กับตีนไก่ไง
เอาต่อมาทำไมนั่น
เป็นโรงงานเสียตาภาพ
อันนี้น้ำมีอย่างแสนทั้งนี่
อันนี้ก็น้ำลวกคือกัน
บัก
เป็นพวกลวกไอ้พวกหมูยอพวกอย่างไร
ครับ
เหมือนกัน
สลัดตำบักหุ่งเนาะ อู้ตัวสีน้ำครับผมเดี๋ยวรสสดกันเลยนี่
อย่าใส่หลายๆใส่นิดเดียวมันก็เต็มถ้วยแล้ว
สุดยอดเลยจริงๆ เป็นเครื่องไก่กันครับ
ใกล้จะหมดแล้วแหละ
บ่ายสองครับตอนนี้
ไปอยู่แล้ว ให้พิเศษไปสองชิ้นแล้วกัน
อืม มีตีนด้วย
ได้ได้กินตีนด้วย
เปื่อยๆ แม่น
เขาต้มในน้ำซุปก่อนแล้วเขาจังเอามาเก็บไว้ในนี่
อืม
มันจังบ่เปื่อยครับ
เดือดด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องเอาน้ำเยอะนะครับผม
เอาน้ำนิดเดียว
อืม
สุดท้ายได้ร้อยหนึ่ง
สดกันครับผม
หอย
พอไหม
น่ากินมากเลยเดี๋ยวตีนไก่นะครับนี่ ปากก่อนเลยน้ำซุปน้ำซุปซิมน้ำซุปตัวนี้
ชิมดูสิจังเอาน้ำเปล่าลง
ได้อยู่ หมักนัวๆ แล้วก็มีกะปิครับผม ใส่ปีน้ำ ตาลงไป พริกไหม เผ็ดบ่พริกนี่
พี่เพิ่นไม่ก่อน
ชิมเลยเอ้ย เอ้ยบ่ค่อยมักกินเผ็ดปานใดต้องต้องให้คนกินน่ะชิมก่อน
บ่
พี่เพิ่นกินนะ
อือ
อืม บ่มีพริกบ่มีพริกอ่อน
ส้มครับผม น่ากินครับผมสุดยอด อ่าครับบ่กล้าใส่พริกเพิ่นหลายครับผมย้านเผ็ด ยังบ่เคยลองพริกเพิ่นอยู่ ละลายกะปิก่อนเลย
แต่จะเปล่ากินมันบ่
เก็บมาเลยครับน้ำ
เอาเฮ็ดได้บ่
น้ำแข็งใส
เผ็ดเลยกินพร้อมกัน
อืม
เอาคือกินพร้อมกันได้
เอา
ไม่เผ็ดก็กินหวานตัว
แม่น <laughs>
มาเสีย
กากวนตีน
ถ้าเราก็เขามันกินตั้งแต่ไหนวะ
รักน้ำข้นๆนะครับผม สะใจแน่นอนเลย เทสเบิ่งเผ็ดบ่ ก็ดีเลย อีกหน่อย จวดมาทิน สวัสดีครับผม อย่างเป็นทางการ ลองก๋วยเตี๋ยวร้านเปิดใหม่ครับผม น้ำซุปกันที่ แซ่บมากเลย น้องเผ็ดๆครับผม หอมกะปิพ่อมไม่การเลย ดูตีนก่อนเลย ครับไหลมา ครับ ไปสองตีนครับผม อืมพูดเลยยำ
นี่หลอก ก็ได้ตลอด ได้ตลอดเลยใคร
มีกระหล่ำกรอบๆเป็นเย็น
จะไปหาน้องหวาน อ๋อเวลา
ต้องเส้นเล็กครับผม กามาเสิร์ฟน้ำปั่น ยิ้มงามเลยจะยิ้มงามไม่ติดใจเล่น นะครับเย็นแล้ว ยังหวานอยู่
หวานก็
นะครับน่ากินวะครับผม สิบบาทอุ้ยเฮีย ชื่นใจเลยพี่ พอดีเลยแซ่บ
หวานตลอดเลย
ต้องสองสีถึงจะไม่กินครับสีเขียวครับ
เขาอยู่ต้นน้ำเชื่อมอีก
<laughs> ขาน้ำหอนนี่ แซ่บมากเลยแหละครับผม
ต้องไป สูงกว่านี้
ลูกชิ้น ในเลือด เผ็ดมากพริกเบิ้ลเผ็ดครับผมรู้เรื่องแล้ว จับเผ็ด
เป็นไงคือได้มาพี่ครับเจ้า
มาครับมาลองร้านไหมครับ
มาลองร้านไหม
ครับแซ่บครับผม
มีของหวานมีหยังมาเรื่องไหนบ่มี
มีครับมีอยู่
ของหวานมีบ่นี่จอด
มีอยู่
มาลองเบิ่งจักกันน่ะลองเดี๋ยวเบิ่งกัน
ของหวานอยู่บ่
ของหวาน
เดี๋ยวเพิ่นสิออกรายการให้เด้อ
ไปแล้วก็รถ
มามาครับผมไปที่นี่มัน มาแวะกินขนมเมื่อน
บ่ต้อง
กินของหวานเอิ้นขนมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิออกรายการ
หวาน
ประมาณนี้ล่ะบ่แม่นหยัง
กินของหวานเนาะ
ดูดหมกจับก่อนพี่แหลก
กินกินกับเขามานั้นเป็นเลี่ยนๆเลย
ไม่หวานนะ
เห็นไหมจอด เดี๋ยวเพิ่นสิออกรายการให้ได้บ่ เห็นบ่ ดังทั่วไปเลยนี่ขนาด เจ้าปลาแดกเรายังเฮ็ดออกมาให้ได้ไหมตอนเขาอยากได้นั่งกันได้บ่ เพิ่นเฮ็ดอันปลาแดกเพิ่นยังดังทั่วทะลุไปเลย เมื่อนั้นไปฮอดขอนแก่นเนาะ ฮอดขอนแก่นไปอยู่ห่างไปหาเบิ่งโทรศัพท์
ไป
เท่านี้ล่ะไป
เอาไปบ่
มีคนถามว่า ถามมาเสียโน่นี่ล่ะเพิ่นอยากเห็นตัวจริงเพิ่นว่า อิหยังก็เสียของนั่นน่ะคน Luk Esan เห็นไหม แต่เพิ่นอยากเห็นตัวจริงเพิ่นว่าเว้าเล่าได้ดีไปว่าซั่น แต่เพิ่นโอ้ยคนแถวแถวบ้านผมนี่ล่ะใช่ไหม เพิ่นก็ ร่ำอยู่แต่ว่าก็รวยนำมันร่ำมันสิได้รวยเนาะ
น้องคนลอย
บ่แล้วก็เรื่องจริง
คนกำลังมึงกินหลายเลยครับผม
ก็ เฮ็ดหยังไงเมนูแนะนำอิหยังต่างๆแข็งใสว่าบ่เขียวบ่ดำเลยนี่จะใสอย่างเดียว
แข็งใส
เครื่องแซ่บ
กระดำปั้นไข่เฮ็ด
เป็นเฮ็ดอยู่อย่างนี้นะ
แนวเมาเมา
จกกินได้เครื่องเลย
เมาเลยเห็นแต่คนหัวใจ
เราโทษ
อยากกินเมาแต่อยากกินเมาแต่
เออนี่เด็กแขกพิเศษ มานั่ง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 
อะไรจ้าอันน้ำแข็งใส่แน่
แซ่บมาก
เอาน้ำแข็งใส่แน่
อยากกินเฮ็ดต้องเฮ็ดให้หน่อยก่อนนี่หน่อยอย่างเดียว ก็จะเอาน้ำแข็งเป็นไรเด้อเป็นคนที่ประมาณน้ำแข็งเป็นไร
มาที่จะแบบ เอาชิ้นเล็ก
เด้อไปพีทีของลองเปล่าด้วยว่า มีหลายร้านด้วย
แซ่บ
ทางร้านใดเสียลูกเขานี่อยากดัง เดี๋ยวอาหารที่แซ่บที่สุดที่นี่ยังเคยมากิน
แซ่บอีรู้เจียวเป็นครับผมเนี่ยกัน
แซ่บก๋วยเตี๋ยวมาแซ่บ
พอแต่มาหุ้งข้างหน้าแซ่บผมว่าจับออกหวานๆไม่รุ่นนิดหน่อย
ไม่รุ่นบ่
ไม่รุ่นมากหวานเลย
โรงเรียนฮอดปอใดแล้ว ยังอนุบาลอยู่
เอ้ยผู้เป็นคนมัน เป็นคน
อืม
เป็นคนทอดแหนะ
บ่ได้โซ่ตีนโซ่มือเที่ยวบ่จอย
เราอยู่
ตอนไหลแมงวันออกมา จอดคือว่าสิไปขายอัน
ใช่
อิหยังก็นมเปรี้ยว
เอานมน้ำข่อยมาในถัง นมก็มีนะรสจืดก็มี
นมจืดบ่
มีเอาอยู่บ่
เอาเอาแมงวันเดี๋ยวเมื่อยังเอาได้
ฮะ
เมื่อยังเสียว
เดี๋ยวนี้
เมื่อยังเสียวยังถือไว้แต่ตอนนี้
จ้า
เดี๋ยวไปทำ
ไม่ต่างกันเลยนมนมเปรี้ยวอยู่
เป็นจั่งใดคือยังบ่
ปีหน้าน้ำสด
คือจังบ่ไปขายนมหรือยังไง
เอาเอามาลงเฮียนหรอไหม
เอามาขายเฮือนบาดนี้
ถ้าเดี๋ยวได้ถังอะเดี๋ยวถังนมเปรี้ยวเราสองถัง
เขาให้สิทธิ์อยู่บ่จั่งซี้หรือเป็นส่วนตัว
เอากระรับสื่อมาล่ะ
บ่ได้เลย
แซ่บแท้ใจ
เป็นบริษัทเขาเลยบ่
เอาบ่เป็นหยัง
น้ำซุปแซ่บจริงครับผมไก่กับพอดีเข้ากันเลย
โอ้จอดได้ออกโทรทัศน์แน่นอนเรียกมา
<laughs>
เอาซิมเอากัน
เจ็ดเจ้า อันนี้บ่เอาบ่ลูกเชื่อแต่น้ำแข็งใส
น้ำแข็ง
โอ้ยหนาก่อนนี่ว่ามัน
ค่ะแก้ว
เอาแก้วธรรมดาเลย
แก้วไหนแก้วสิบบาทแก้วเก้าบาทแต่
นี่เริ่มบอกแล้ว
เอาสิบบาทนะ
ถือมือ
ไปชนีสุดรอของผมครับผม
อืม บ่อยากออกเลย
<laughs> สุดยอดเลยครับนี่ครับใจดีเลยครับ
บ่อยากออกเลยมานั่งกินของมา
เยี่ยมเยี่ยมครับผม มึงสาวทางดีนะวะ
แซ่บครับแซ่บ
มีคนหนารักหนารักตัวนี้คุ้มนี่
น่ารัก
<laughs> นั่นนั่น
หนาใหญ่อยู่
หนาใหญ่เลย ครับมาแวะชิมกันได้ครับผมสุดยอดเลย แม่ค้าก็สวยๆทั้งนั้นเลย
ราคาเนี่ยเสีย
ราคาก็โอเคครับผมมาตรฐาน รสชาติดีป่ะผมว่าก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่ ฝีมือ นี่ครับเบิ่งเมนูครับผม
เขาไม่ได้เอาอยู่บ่
สองพี่น้องตำแหลก ตำยังนี่ ตอกอันบ้างอะไรนี่
ตำฮีเขียว
อืม
เยี่ยม
มันมีสุอยางตัวนี้ไหม ก็น่ากลัวไปร้านแนวคือ
โอ้ ซื้อร้านเริ่มเห็นซื้อร้าน ค่าแน่นอนหรือตังได้โหดหรือ คิดตังเขาคิดตังไปแล้ว
บ่กล้าอ่านเลยจอด
แซ่บพอดีครับเครื่องคนให้เยอะมากครับ
หวานอยู่บ่
พอดีเลย
หวานใส่นมอีกอะ ใส่นมได้เยอะ
หวานพอดี
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสามสิบ
เพิ่มนมอีกไหม
พูดนะผมกินบักหลายเลยครับเครื่องได้บักหลายเลยคุณนะ เยอะมากบอกเลยครับผม
ผู้ดังจอดออกรายการแล้ว
โอ้